จดหมายอำลาของก็องเต้จากวันแรกถึงวันสุดท้ายก็องเต้ก็ยังไม่เปลี่ยน หลายปีที่ผ่านมาเชื่อว่านักเตะที่แฟนบอลเอ็นดูมากที่สุดในความคิดของใครหลายคนคงหนีไม่พ้นก็องเต้ครับด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มกับความถ่อมตัวที่เป็นเนี่ยใครก็ตามที่เห็นเขาคนนั้นต้องหลงรักแน่ๆมาถึงวันนี้วันที่ก็องเต้ย้ายทีมไปแล้วก็องเต้ก็ยังไม่เปลี่ยนครับเขาไม่ลืมที่จะกล่าวอำลาทุกคนด้วยการโพสต์ขอบคุณใน IG Story ของเขา ลาก่อนนะทุกคนนี่คือช่วงเวลาที่ผมจะเริ่มใหม่ในอาชีพผมอยากขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและสวยงามสำหรับครอบครัวของผม ทุกคนดีกับผมมากตลอด 7 ปีที่ผ่านมาทั้งแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมโค้ชทีมแพทย์หรือผู้บริหารเราประสบความสำเร็จร่วมกันผมอยากจะพูดจากใจจริงๆว่าผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆและพบกันใหม่ในการเดินทางของผมที่อัลอิติฮัดและทีมชาติฝรั่งเศส ย้อนกลับไปปี 2016 ตอนนั้นก็องเต้ย้ายมาอยู่กับเชลซีในฐานะกองกลางแชมป์ลีกแรกๆที่ย้ายเข้ามาเนี่ยด้วยฝีเท้าในการเล่นเกมรับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังก็องเต้เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นแกนหลักในตำแหน่งกองกลางทันทีครับเขากัดไม่ปล่อยถึงลูกถึงคนพลังงานไม่มีตกเสียบหนักๆตัดบอลแต่ละทีเนี่ยโคตรสะใจครับและเพียงแค่ซีซั่นแรกเท่านั้นในการปัดกวาดของก็องเต้เชลซีจากปีก่อนที่จบอันดับที่ 10 ก็กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 6 มาครองจนได้หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นขาประจำของกุนซือทุกคนที่เข้ามาครับสรุปแล้ว 269 เกมกับเชลซีทั้งบอลในประเทศและบอลยุโรปก็องเต้พาเชลซีฟาดไปทั้งหมด 6 แชมป์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านักเตะที่พูดน้อยแต่ต่อยโคตรหนักคนนี้ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาคือคนที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขเสมอ และในขณะที่เดินทางคว้าแชมป์มาเรื่อยๆความสุขที่แฟนบอลได้จากก็องเต้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลงานในสนามเท่านั้นหากแต่การกระทำนอกสนามของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้แฟนบอลอดยิ้มไม่ได้ ในฐานะซูเปอร์สตาร์ลูกหนังเขาเคยไปกินข้าวที่บ้านแฟนบอล Arsenal แถมยังตบท้ายด้วยการเล่นฟีฟ่าด้วยกันอีกด้วยเขาเคยแม้กระทั่งไปงานแต่งของแฟนบอลเชลซีในขณะที่กำลังบาดเจ็บและอดไปทีมชาติและนอกจากความไม่ถือตนแล้วความขี้อายเนี่ยก็องเต้คือที่หนึ่งครับคนอะไรคว้าแชมป์โลกแต่ไม่กล้าไปถ่ายรูปจนเอ็นซองซี่เนี่ยต้องไปยัด trophy ให้กับมือถึงจะกล้าถ่ายมันช่างตามูตามีจริงๆตัดกลับมาตอนนี้สภาพร่างกายที่ทำงานหนักมานานมากๆมันทำให้เขาเนี่ยต้องเจอกับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาที่เรื้อรังมาพักใหญ่ๆครับและปีนี้ทุกถ้วยทุกรายการก็องเต้ได้แข่งไปแค่ 9 เกมเท่านั้นและด้วยอาการบาดเจ็บที่มีบวกกับลีกที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกทางออกที่ดีที่สุดสำหรับก็องเต้ก็คือย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ที่การแข่งขันเนี่ยมันไม่หนักขนาดนี้ และอาร์ อิติฮัดในลีกซาอุก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวครับในวัย 32 ก็องเต้ได้ save ร่างกายแถมยังได้ค่าตอบแทนประมาณ 25 ล้านยูโรต่อปีอีกด้วยถือว่าเหมาะสมกับดีกรีและฝีเท้าของเขาครับ หลังจากที่ย้ายทีมแน่ๆแล้วอย่างที่คุยกันก่อนหน้านี้ก็องเต้ไม่ลืมที่จะออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนบอลรวมถึงทุกคนในสโมสรไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทีมแพทย์และผู้บริหาร 7 ปีที่ผ่านมาสำหรับเขาเนี่ยมันน่าทึ่ง สุดท้ายนี้สำหรับเดอะบลูแล้วทุกอย่างที่ก็องเต้ทำเนี่ยอันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องขอบคุณพวกเราด้วยซ้ำครับพวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณเขาขอบคุณนะก็องเต้